เฮ้ยแน็ก
เออ
กูเห็นมึงไปประกวดตลกมาไม่ใช่เหรอ
เอาก็ comedy ไง
เออแล้วตอนนี้ยังจำได้ปะ
มันก็พอยังเล่นได้อยู่เหมือนกันพอสมควร
จริงเหรอ
เออมึงอยากเล่นไหมล่ะ
อยากลอง
งั้นมาเป็นลูกคู่ให้กูได้ไหมล่ะ
เฮ้ยได้ดิ
มึงคนจังหวัดอะไร
ปิ้วแหละ
ปิวแหลกนี่8 ริ้วเฮ้ยทำไมมึงพูดแบบนี้ปิวแหลกอ่ะ
เอ้าก็บ้านผมเป็นคนอย่างนี้พูดวกไปวนมามันกวนๆอย่างนั้นแหละ
อ๋องี้พูดคำกลับได้หมดเลย
ได้ดิ
พูดได้ทุกคำ
ทำได้ทุกคู่
ไม่ว่าอะไร
ไม่ไหวอาล่า
พูดได้จริงๆ
พิงได้จุดจู้
พอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไม่พังหม้อ
เฮ้ยอย่างนี้ได้เลยอย่างเชียงใหม่
ชายเมียง
เชียงราย
ชายเลียง
พูดตาลดิษ
อีตาละดุด
ตาก
ตาไม่ มันต้องเป็นสองคำไม่ได้คำเดียว
อ๋ออย่างประเทศนี้ได้ไหม
ประเทศได้
อเมริกา
อเมริเก
เยอรมัน
ยันละเมอ
ญี่ปุ่น
ยุนปิ
เอธิโอเปีย
เอธิโอปิ
ลิเบีย
เลียปิ
เฮ้ยเกาหลี
เกาปิ
เอ้ยไม่ทันมือทหารเลยเนี่ย
เจ้า
อย่างรถนี่ได้เปล่า
โอ้ยได้
รถโตโยต้า
ล่าโตโยต้า
รถฮอนด้า
ล่าฮอนด
รถมิตซูมิชิ
ลิฟมิซูมิชด
รถโฟกระปัด
รถฟัดกับ
เบยโน่เดี๋ยวตีปากเลยอย่าทะลึ่งอย่ากาดำ
กำดา
กาขาว
กาวขาเกี่ยวขา
กาเขียว กากัดกระหมู
กูกัดกระหมา
เฮ้ยกากินของหมู
กูกินของหมา
เฮ้ยกาเกียมกับหมู
กาเป็นกระหมูของหมา
ได้หมดเลยดีกว่าอย่างอาหารนี่มึงได้เปล่า
ผมได้ครับ
อาหารอร่อย
อาหอยอลาน
ยำวุ้นเส้น
เย็นวุ้นซ้ำ
ยำถั่วพู
ยูถั่วพำ
ยำหอยลาย
ยายหอยดำ
เฮ้ยยำหอยแครง
แย่งหอยคลำ
เฮ้ยยำปลาเจ็ดอย่าได้
ยา
โอ้ยหยาบคายโน่
อย่าเรื่องนี้
อย่างสัตว์นี่ได้เปล่า
ได้ครับ
หายกระต่าง
หางกระต่าย
หายกระตัว
หัวกระต่าย
หายกระตู
หูกระต่าย
หายกระตีเฮ้ยบ้าแล้วอย่างเสื้อผ้านี่ได้ไหม
เฮ้ ได้ครับ
อย่างเสื้อผ้า
เสื้อโผล่
เฮ้ยนี่มึงเปลี่ยนตับแล้วเหรอ
เปลี่ยนตับแล้ว
มึงบอกกูก่อนมึงเปลี่ยนตับแล้วกูตามไม่ทันนะ
นี่ผมเยอะไง
เอาได้นะทำไมถึงเรียกโผก
ได้ครับ เอาผมอยู่ปอโมกไง
คนป่าโมกเรียกโผกเสื้อ
โหก โศก
กางเกง
กางโกก
เข็มขัด
เข็มโขก
กระเป๋า
กับ
กายอย่าทะลึ่ง
ปี
กับปีทำไมถึงเรียกปี
ผมย้ายไปบางพี
อ๋อย้ายไปบางทีเลยเรียกปี
จะอีอี
อย่างลูกตา
ลูกตี
รูจมูก
ลูกจะหมี
รูปาก
ลูปี
รูหู
ลู
รูอะไร
หอยลูหอย
รูหอยทำไมมันไปหอยอ่ะ
ผมเป็นคนดอยๆผมชอบภาษาดอยๆครับ
อ๋อเป็นคนบนดอย
เป็นคนดอย
โอ้ยอย่างนี้ครับคนบนดอยก็ลูกหลอยๆกันสิ
หลอยๆ
อย่างอ่างทอง
อ่างถอย
ลพบุรี
ลบบุหลอย
เชียงราย
เชียงหลอย
เชียงใหม่
เชียงหมอ
กินข้าวไหม
กินข้าวหมอย
ได้
มาหมอยอะไรเนี่ยฮะ